คือหลายแท้
มีบาทนี่
ป๊าดพี่น้อง พี่น้อง QR ล้วนๆ
พู้น แล้วตัวใหญ่
ฉันสิเอิ้นสิออกติเนาะ
พี่น้อง
อิหยังนี่จุ่มปุ่มอยู่นี่อิหยังนี่
อิหยังกุ้ง
จักแล้ว กุ้งแล้วคือมาร่วมหัวกันนี่มันหยัง
มันหมุดบ่
ปุ่นปุ่น
พี่น้อง
ปืด
พี่น้อง ปลาซิว
กุ้ง บ่หวาดบ่ไหว ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ ห้องน้ำเค็มเนาะห้องน้ำเค็มน้อย พากันมายกเอาปลาน้อยเด้อพี่น้อง อุปกรณ์เอามากะ ด่างเส้นหนึ่งกับขาสะดุ้ง5 ศอกหนึ่งเด้อพี่น้อง มายกเอาปลาซิวไปเฮ็ดให้ยายเฮ็ดปลาส้มปลาจ่อมให้กิน ส้มปลาน้อยอะพี่น้อง แล้วก็ทีมงานนี่เราครับทีมงานกำลังใส่ นี่แหละครับเส้นหนึ่งกับ5 ศอก คุณเข้าอุปกรณ์แนวตักกับของวางอยู่ นี่ครับสิพากันยกไล่ไปนี่ล่ะ นี่ไล่ไป จักมองใดได้ก็สิไล่ไปพุ่นนะครับ มองใดได้ก็สิมองหันโดนๆพี่น้องนี่ล่ะสิลองลงมองนี่ก่อนพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานนะครับถ้าเบิ่งตอนยกเลยพี่น้อง คันได้ก็สิถ่ายยาวครับคันบ่ได้ก็สิถ่ายเป็นช็อตๆไปเนาะพี่น้องเนาะเอาไปลุ้นนำกันครับ เอาลองเบิ่งพี่น้อง คันบ่สวดเฮาก็ง่าย เฮ้ย
อุ๊ย
บ่สวดเท่านะ งานดีล่ะ แนวตักแหม แนวตักแหมของอีหลี
มันของ
โอ้ยกุ้งหลายเนาะ คือล่มแท้ล่ะพี่น้อง คือล่มแท้ล่ะพี่น้อง
หม้องหั้นก็หลายอยู่เดะ หม้องเขาเจ้าหม้องปลาแล่น
มันออกบ่ได้นั่นแหละ
มันมีหม้องลงอยู่ แต่หม้องหั้นก็ได้
อุ้ย
อุ้ย
กระหลายอุ้ยกุ้งกุ้ง
พี่น้อง
แต่ว่ายกยังหยังเนาะ
โอ้ย ลมแหม
ล่มนะมันเลยยกยากเนาะโอ้ยโอเคอยู่ดอกพี่น้องถ่ายยาวเลยอุ้ยกุ้ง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  หลายครับ ถ่ายยาวเลยพี่น้อง ได้อยู่หมานอยู่ หาใส่เบ็ดปลาค่อนี่บ่อึดเดะนี่ คุณน่ะ ปลาออกมาปลากระแยงเริ่มมาแล้วพี่น้อง เด้อเอาเลยเด้อพี่น้องปลากระแยง ปล่อยไปซะบ่ต้องเอาดอกอุ้ยกุ้งหลายเลย กระแยงเอาอยู่บ่ ปล่อยซะติ
โอ้ยแล่นจูดมัน
ปลาหยังล่ะ
ปกติ เอาลงแล่นไว นี่ไปใส่ปลาคอไปใส่ หก
ก็ได้ห่วยกันเท่งซั่นน่ะ
ไปใส่ทาง
อื้อ
พี่น้อง ตัวนั้นบ่ตัวใหญ่
ปลากระแยงมาอีกแล้ว
แต่มันบ่ตัวใหญ่
รถตัวใหญ่ตัวนอนด่างเส้นเดียวหนึ่ง ตัวใหญ่มันกระโดดออกหมดตัว
ส่วนทางบนหลายปลาไป
ไปใหญ่พุ่นซั่น ที่ว่าอยากง่ายซั่นเด้
เอา
ปลาหยังล่ะ
ปลาที่โต
ปลาตองบ่อย่ามาเข้าถอดสะดุ้งสิมุน
เออปลาตองใหญ่
โอ้นั่นตกใจ พี่เจิด โอ้ยพี่น้องหลายอยู่เดะขาวจากผางมาเลย
เอาอีกบาทหนึ่ง แถม
ที่จริงปลามันหลายปานนี้มันยกใส่มันก็ได้ แต่ว่าอยากโพกพางกว่านี้ติ จะโพงพางกว่านี้ติ
เขาเจ้าได้ส่วนหมู่มา <laughs> เออเมื่อวาน
แต่ก็มาผู้เดียวเนาะ
เพิ่นได้เสร็จแล้ว เพิ่นก็ชวนหมู่มา
อู้
อุ้ย โพงอยู่โพงอยู่
จะฟ้าวตากได้โอ้ยให้เบิ่งนำนี่ เด้อ
เอาอีกบาทหนึ่ง
นี่ บ่หั้นก็ว่าบาทหนึ่ง
มันเข้าอยู่พี่น้อง อุ
ยื้อยังเขาก็เก่าอยู่บัดนี้
้ย เอาถ่ายซะก่อน <laughs>
พี่น้องบ่ต้องไป
ว่าสิย้ายบ่ได้ไปดอก
หลายแฮะ อีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึงโอ้ยถ่ายต่อโหลดบ่ต้องไปอีกเทื่อนึง
เออ ถ่ายต่อเลยพี่น้องเอ้า มันเข้าอยู่มันเข้าอยู่ ตอนแรกมันบ่เข้า พู้นพู้นพู้นโอ้ยพี่น้อง
หลายหุ่น หลาย
เฮ็ดส้มปลาน้อยเด้อพี่น้อง กุ้งก็หลาย พอดีล่ะส้มปลาน้อยแดงอ่องตง
ใส่กุ้งนำนะ
ส้มปลาน้อยมันก็สิแดง
เอามาเฮ็ดหยังกินบัดนี้
เอ้า
กินโลดล่ะติ
ก็มาแปลงแล้วก็กินซั้นตั่ว
แป้งจั่งใด
เอ้า ก็ใส่ข้าวคั่วใส่บักเขือคืน
โอ้ จักแล้วบ่เคยกิน
ใส่บักพริกซอยเข้าไป ใส่ตะไคร้เข้าไป
โอ้เพิ่มรสชาติเข้าไปนะ
เออ โอ้ ตั่วเนาะ
เฮ้ยแฮ่งแต่สิหนีแฮ่งหลายปลาบ่อยากให้หนีเดะนี่พี่น้อง พู้นมันได้หลายหมกแล้วบ่นั่น ตรงนี้ดอก
ซั้งว่าคนบ่เคยกินดิบเนาะ เฮ็ดจั่งใดกินว่าซั้น
เทบ่
เอ๊ะ
ใส่เบิ่งแหน่คันสิเทก็ได้ พี่น้องหลายหมกอยู่เดะพู้น แต่มันอิหยังเป็นอิหยัง
มาสิเทให้เบิ่ง
มันสิเหี่ยเดะ โอ๊ยก็ต้องจับไว้ก่อน กุ้งก็หลาย ปลาเข็งเอ้ยปลาเข็งบ่ได้เลยขี้เดิดปลาซิว ซิวก็ซิวอ้าว โอเค
เดี๋ยว จั่งใดนี่ หือหือ
คือหลายแท้
หือมีบาดนี้
ป๊าดพี่น้อง พี่น้อง ซิวอ้าวล้วนๆ
พู้น แล้วตัวใหญ่
ฉันสิเอิ้นซิวอ้าวติน้อง
พี่น้อง
อิหยังนี่จุ่มปุ่มอยู่นี่อิหยังนี่
อิหยังกุ้ง
จักแล้ว กุ้งหยังคือมารวมหัวกันอยู่
มันโจ้ไว้โดนซั้นแหล้วพี่น้อง
แสดงว่าตัวไว้โดนๆมารวมกันคักเนาะ
เข้า เป็น เลย
ว่านแหจิกตีนสิบ่ได้หลายปานหยังบ่นี่
บ่ได้หลายดอกเนาะ มันมุดบ่แค่นั้นแหล้ว
มันบ่ได้เลิกปานนั้นเบิ่งน้ำแหน่
มันบ่ได้เลิกแต่มันไม้หลาย
ขี้ตมบ่ มันลมตัวนั้น พี่น้องมันลมมันหยัง
มันมุดบ่
พู้น
พู้น พี่น้อง พี่น้อง ปลาซิว
กุ้ง บ่หวาดบ่ไหว
อืม
อย่าว่าเขาดอกตัวใหญ่ๆมาเขา
เอาโลด
สะดุ้งสิพัง
บ่พังดอกมีพังหยัง อุ้ย
พู้นน่ะ
ขนาด
คราวเดียวเนาะ
คราวเดียวเลยนี่พี่น้อง
คราวเดียวยกคราวเดียวยกเลย
ขนาดคราวเดียวยกคราวเดียวยก
เอาไปหมกขายนี่โอ๊ย
ขายดีแหล้ว
หมกปลาซิวครับ10 บาท10 บาทแล่นหุ่มเนาะ มันนึงถึงถูก
อุ้ย เด็กน้อยก็กินบ่เป็นเดะล่ะ
ยายนางนี่สองหมกเป็นอย่างต่ำ
แม่นอยู่ผู้เฒ่าเนาะ เด็กน้อยซุมื้อมันกินบ่เป็น นั่นโอ
เฮ้ยขี้เดือดก็มี
้
กุ้งก็หลายหลายเด้อพี่น้องเห็นกันบ่บุ
ลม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  เด็กน้อยซุมื้อมันกินบ่เป็นหมกปลา โอ๊ย ก็บ่กินแล้วเนาะ น่ากิน
ซูชิเป็นซั้นบ่
เออ มันกินเคฟซง KFC พู้นแหล้ว อืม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 โอ้
บ่ค่อยหวาน
เอาย้ายไปพู้นไป
พอดี <laughs> ได้ย้ายแล้วบัดนี้ ว่าย้ายว่าย้ายผิดเพี้ยนได้ย้ายอีหลีแล้วบัดนี้
เอาอีกบาทหนึ่ง
แน่
เอาทิ้งท้าย
แตกโพงพางโอ๊ยเอาก็อีกก่อนนะพี่น้องติ ยาวลาดฟาดบัดนี้ติ
ถ้าปลาซิวทางพู้นแหล้วได้ล่ะหลาย
หม้องใดน้ำไหลเซาะแซะเซาะแซะนั่นมันมารวมตัวมันมาออกัน
อืม หลาย อืมอืมอืม อืมบางบางแล้ว
บางแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้าใหญ่อีหลีแล้วบัดนี้ อุ้ย อุ้ย
โอ้ย หยังเนาะบาด
กระสูตรใหญ่
หยังเนาะบาดนี้เอ้าเอาใส่ของแหน่
เอาใหญ่เด้อพี่น้องบัด ได้อีกสองหมกง่ายพี่น้อง คือบ่หม้องนี้ ก็คือหน้าเนาะติดอุ้มเนาะ
บ่เห็นแล้ว
ถ้าเทียบปลาแล่นใส่กันมัน
ยกเบิ่งอยู่
ถ้าเทียบปลาแล่นโอ้ยโน่ๆๆๆมีแต่กุ้งล้วนๆเลยพี่น้อง มัน สู้ปากท่อได้บ่นี่ ตอนเมียไปยกปากท่อเนาะเนาะ
อืม
ที่จริงบ่เป็นปากท่อไปพุ่นไหมทั้งลุมที่ว่ามันมีน้ำไหลๆไหม คือเด้อ
ลมนะอ๋อ
อีหยังไรกินปลาซิวนี่
อือฮึ
เสียบท่งบ่
อืม
ว่าเสียบท่งกับปลาสูตรแล้วไป
อืม บ่ปานใดพี่น้อง
วันใดแต่เข้าตลอดเอาโลด
โอ้ย
สั่นๆๆลงมาตักแหมเฮ็ดบ่เป็นบ่ เฮ็ดคือจั่งสิตักให้เบิ่งอะสั่นๆๆๆแล้วตักเอาเทื่อเดียวเลย ปลาสูตร ปลาสูตรอีหลีล่ะ ฟังเสียงสวบว่า
แม่นดอกชะโดน้อย อืม ถ้าปลาสูตรมันสิกับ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  ชะโดน้อย ถ้าปลาสูตรมันสิกับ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 แล่นนำปลา
แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะบัดนี้
บาดนี้โอ้พี่น้อง
ขาวจากภาคไทยล่ะพี่น้อง
พู้น
เออสิล่ะ คือเบิ่งเขาเจ้าแบกปลากลับบ้าน
เออเอาโลด
ป๊าดเบิ่ง
ว่า
จักแหล้ว ปลาอิหยังแล้วเขาเจ้ามาหว่านแหเอาเนาะ ก็สิได้ซุอย่างปลาล่ะพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นยังได้เอาฮอดเหล็กกลับบ้าน เพิ่นเอาเหล็กไปขายเบิ่งเด้อ เหล็กข้องท่อแหม เอามันหยังคือหลายแท้บัดนี้
อืม
เออสิได้ไหมล่ะ
สิไปเอาเหล็กของท่อเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
บ่เห็นนี่ ใช่เกาะ
สิเอาเหล็กของท่อเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
เอามันหลุดแล้วก็เอาไปมันเกิดประโยชน์ก็คือถ่ายเอาเงินตั่ว
เออ จั่งว่าชาวบ้านเนาะบ่รู้เรื่องอิหยัง
ปลาสูตร มันจะอยู่ยากเนาะปลาซิวเนาะนั่น
พู้นพู้น
มาพี่มาอยู่ยากคั่น <laughs> มาเข้าสะดุ้งสิมา บ่ค่อยปานใด
ปลามันบ่ได้แล่นมาไล่มา
แต่ว่าก็ขาวจากภาคอยู่เดะล่ะ
เออ ยกคราวเดียวพู้นน่ะโอ้ พี่น้อง บ่แม่นน้อยน้อย
บ่แม่นสิพอ10หมกแล้วบ่พี่น้อง
หือ
อิหยังล่ะ
อืมโอ๊ยโอ๊ย มันกำลังเข้ายกก่อน
ขนาดยกก่อนเดะนี่ ขาวจางพาก ปลาซิวอันนี้หมกเป็นตาขมเนาะ บ่คือปลาแก้วเดะพี่น้องปลาแก้วหมกแซ่บๆ
อุ๊ย โอ๊ย ว่าสิบ่ให้มันเปียก เปียกคือเก่า อ้ายได้ปลาข่อก็ทันได้กินดอกยามนี้ มันบ่ทันได้อึดปลา โอ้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 
ลง
โอ้บางไปหม้องใดล่ะเรา
มันก็มีบาดเข้าบาดบ่ล่ะ
หม้องทางอั่นกกไม้ตายนั่น
หลายนั่น
เข้าตลอด อา
เด้อเป็นอันนี้ไป บ่คือ คลิปหน้าเราก็พาพี่น้องไปพู้นล่ะ
อืม อืม
<laughs> อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่
จักแม่นหยังวุ่นวั่นวุ่นวั่นอยู่พี่น้อง
เข้าแล้วล่ะมั้งนี่ หลายพร้อม โอ้ยบ่ปานใดจ้อย
หือ
4 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว
ไปหม้องนั้นบ่หม้องท่อน ตอนเรายกไป
เออได้ยกแล้วก็ยกโลด
ตอนเรายกปลาใหญ่หลายอยู่เดะ
เป็นประสบการณ์ตัวเทื่อหน้าเราก็บ่ได้มานี่ เราก็ไปหม้องมันหลายๆพู้นตั่ว นั่นเด้โพงพางมาแล้วพี่น้อง
อืม ไคแหน่
โอ้หลายเลยบัดนี้เป็น20ตัวเลย
เอาโอ๊ย
ติดผักกะแยงบ่
อือ บ่ติดแนวตัก แนวตักก็ได้
ติดเคเบิลไท
อืม อืม คือหยังสวดสาดสวดสาดอยู่พี่น้อง
นั่นดี
เด้แต่ว่าบ่ปานใด หม้องเก่าสิบ่ได้หลายครับ <chuckles> ย้ายไปย้ายมาโอ๊ย พู้น พู้น ปลาซิวมันก็บ่มาทางเราเว้ย หือหือหือ
อืมอืมอืม แล้วข้อมูลบัดนี้ข้อมูลนี้พร้อมนะ
ฮอดข้าวมูลพี่น้อง
ข้อมูลที่เดือด
อืม พูดถึงปลาตองตัวน้อยตัวใหญ่คือเจ้าคือสิเอาเบิดเนาะ ซุมหว่านแหก็ได้ โอ้ อือๆๆๆๆ
อืมอิหยังล่ะ
โอ้ย มันสิบ่
คือปลาโดเนาะ
กินหัวคนซะบ่
อืม ที่เดือด กุ้งอะไร
อากุ้ง
ตัวนี้ครับ
ตัวใหญ่ครับ จั่งใดล่ะ
อย่าเฝ้าที่แต่ที่สุดท้าย
มันก็หนักเนาะ
อืมไล่กันคักเนาะอ้อมข้างอ้อม
หือ
นั่นขี้เดือดพี่น้องโอ้ขี้เดือดหลายอีหลีเด้
หือ
คุณน่ะกุ้งตัวใหญ่เลยอยู่ข้างขี้เดือดน่ะ2ตัว3ตัวป๊าด บอกว่าให้โทรเอิ้นคุดตุ่มตัว เพราะมันมาได้ล่ะ
อืม
ปูนหลายอยู่เท่านี้พี่น้อง
มีแต่กุ้ง
กุ้งกับซิว ปลากระแยงก็ยังว่าอยู่เนาะ
โอ้ย ค่าแนวตัก
เอาอีกจักบาทหนึ่ง สิได้ลาพี่น้องได้บัดนี้
แม่นมาก
ก็สิย้ายหม้องเท่านั้นแหล้ว
อ้าบ่มี
เอ้ยกะแยงกะแยง
<laughs> เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วพี่น้อง
เอาสิได้ย้ายเด้อพี่น้อง แท้เบิ่งดูแน่นผะแยงหลายบ่ ให้พี่น้องเบิ่งในผะแยงนี่ล่ะ อยู่ในแนวตักนี่ล่ะ หนักตึงอยู่เด้อพี่น้องในตักก็ได้ โอเค สิเทล่ะพี่น้องเอาเทใส่ขึ้นมา ครับพี่น้อง กัดได้เรื่อยๆอยู่พี่น้องแห่งบ่โพงพางพี่น้องมึงเลยเขาเรื่อยๆเด้ กุ้งจังซี่เข้าตลอด ปลาซิวจังซี่แต่ว่าพวกปลาใหญ่นี่บ่เห็นเขาเลยพี่น้องเนาะเพราะกันใหญ่ไม้ใหม่น้ำล่ะ มาดูก็เลยว่าลองเปลี่ยนหม่องมันก็นั่งสิพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เอาเบิ่งดูเทียนนี่เทียนโพงพาง ที่ไม่โดนๆบ่เนี่ยได้ละโพงพางอีกเด้
บ้าเล่นน้ำไปบ่หั้นนี่ อู้
นี่ให้อยู่ มันบอกถึงมันเข้าเรื่อยๆอ่ะพี่น้อง
รำคาญแนวตากกะฟอง โอ้
โอเค